วันนี้เราจะไปติดเกาะกันที่เกาะลันตาและเกาะไหง วิวสวยมากเลยข้างทางเราเดินทางมาจากอ่าวนางประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆก็จะได้ข้ามฟากมาฝั่งเกาะลันตาตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นด่านซื้อตั๋วแพข้ามฟากรถ100แล้วก็ค่าคน
คนละ10 บาท
คนละ10 บาท
ต่างชาติ20
ต่างชาติ20ใครใดๆที่จะมาจากส่วนไหนก็ตามแต่เข้าเกาะลันตาโดยวิธีจะเอารถขึ้นไปที่เกาะก็มีวิธีนี้วิธีเดียวใช่ไหมคะบังนอกจากนั้นก็คือต้องไปมาทางเรือไปเลยก็จะได้ทราบกันนะคะว่าเกาะลันตาสามารถมาทางรถได้แล้วก็จะมีค่าข้ามฟากใช้เหมือนเป็นแพข้ามฟากเนี้ย นี่ สวยเชียว โทษนะคะประมาณกี่นาทีคะข้ามไปถึงเกาะลันตา
5 นาทีครับ
15 นาที ก็รอในรถกันไป ถึงแล้วอุดมสมบูรณ์มากนะคือเขียวชอุ่มเลยอ่ะสวัสดีลันตา โอ้ต้นไม้เขียวชอุ่มสุดๆว่าเราจะไปกันที่ไปติดเกาะกันที่เกาะไหงกันก่อนเกาะไหงเนี่ย ถ้าเขาตรวจนิยามเนี่ยใช้คำว่า เหมือนเป็น feeling เหมือนแบบเป็นมาลดีฟเมืองไทยโรงแรมอยู่ที่นั่นประมาณสัก10ที่อะไรเงี้ยห้องพักอยู่ประมาณที่400ห้องคือไปเพื่อพักไปเพื่อชิลเรากำลังจะถึงท่าเรือที่ข้ามฟากเกาะไหงที่เราจะไปก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจริงๆหมู่เกาะลันตาฝั่งนี้ก็จะใกล้ฝั่งของจังหวัดตรังมากกว่าโอทาวริมถนนตรงนั้นดูดีนะน่าเดินเล่นอยู่ตรงนี้เกาะลันตาใหญ่ซึ่งฝั่งที่เราขึ้นมาจากแพตรงนั้นนะคะคือเกาะลันตาน้อย ค่ะเรือเขาอีกอันนี้ไหมคะพี่จะไปเดินริมเนี่ย
ได้พี่เขาแวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งพอดีนัดไว้10 โมงเรามาถึงก่อนนิดนึง
อ๋อก็คือ 10 โมงเราก็
เดี๋ยว
500
เลยมีเวลาถูกปะโอทาวลันตานะจ๊ะสถานการณ์ปกติตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งแบบว่าดื่มกินช้อปปิ้ง drink คาเฟ่ happiness สายทัวร์เส้นนี้จะเป็นแบบว่าถนนคนเดินอะไรอย่างนี้นะน่ารักดีนะก็เป็นร้านอาหาร
เดินได้เลยครับตามสบายเลยครับหอยงวงช้างเคยเห็นไหมครับ
ค่ะ หอยงวงช้างอ๋อนี
นี่เป็นวัตถุดิบของจากลันตาหมดเลยนะครับ
่ นี่ไงสัญลักษณ์ของเกาะลันตา
ใช่ครับนี่คือของทุกอย่างก็คือเป็นของที่ไม่ได้มาจากกระชังมาจากฟาร์มคือมาจากธรรมชาติ
ล็อบสเตอร์ โอ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่มันอุดมสมบูรณ์แล้วนี่ก็ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับทั้งหมดเลยครับ
เฮ้ย มันไอ้ล็อบสเตอร์นี่มันตัวใหญ่โตคือถ้าอยู่ธรรมชาตินี่คือนางแบบว่าอลังการมากขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้ร้านเราชื่ออะไรนะคะ
ร้านอาหารชายทะเลครับ
ชายทะเลอ่ะเผื่อใครที่มาตามรอยเราแล้วก็อยากจะได้อาหารทะเลสดๆตรงนี้คุณท็อปนี่ให้ข้อมูลได้อย่างเยี่ยมยอดเป็นคนพื้นที่คุณท็อปเป็นคนลันตาเลยเหรอคะ
ครับ ครับผม
เห็นท่าเรือเราด้วย อันนี้คือบังสั้นวันนี้จะมาดูแลเส้นทางนี้ของเรานะคะเกาะไหงที่เราจะไปกันโดยสปีดโบ๊ทกี่นาทีคะ
30 นาที
อย่างที่น็อตโตบอกว่าเกาะไหงเนี่ยเทียบเท่าว่าเหมือนเป็นแบบมาลดีฟเมืองไทยอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นเกาะที่มีแต่ที่พักใครที่มาเกาะไหงก็คืออยากมาชิลอยากมาพักเฮ้ยน้ำใสมาก
ที่นี่จะเป็นเกาะแบบว่า private private หน่อยครับ
ใช่ไหมคะ private ถูกไหม
ใช่ สไตล์แบบมาฮันนีมูนกันสองคนอารมณ์ประมาณนี้ครับ
เฮ้ยสวยมากนะคะน้ำใสแจ๋วเลยจากตรงนี้นี่ลึกนะ
นี่ประมาณ2-3 เมตรนะ
โอ้ไม่มีเมืองไม่มีอะไรก็คือว่ารีสอร์ทก็จะอยู่กันเรียงริมหาดแบบเนี้ยถูกไหมครับ
ใช่ที่นี่จะไม่มีชาวบ้านอยู่ครับจะมีแต่ โรงแรมที่พัก
เท่านั้นเลย
ใช่
ดูสิ น็อตโตะก็เลยคิดเรื่องมาติดเกาะที่นี่เกาะไหงก็เลยต้องพามาดูที่พักเพราะว่ามันมีแต่ที่พักเฮ้ยน้ำน่าเล่นมากเลยอะเหมือนสระว่ายน้ำเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เวลาน้ำลดเยอะไหมคะ
ก็ลดเยอะเหมือนกันค่ะ แต่มันจะอยู่ที่ช่วงของ น้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวเชิญนั่งรับ
หนูสามารถนั่ง
รับ welcome drink ก่อนนะคะ
อ๋อโอเค Welcome drink
น้ำลำไยค่ะวันนี้ลำไยเกาะ
แต่เราลำไยเกาะเพราะว่าอยู่บนเกาะเรา
จะบอกว่ามีปูเสฉวนเยอะมาก น่ารักมาก
โอเคแดดสวยแบบนี้นะฮะน็อตโตก็เลยคิดว่าเราควรจะมาพายคายักกันมาดูกันว่าความสวยระดับที่นี่ไม่มีสระว่ายน้ำหรอกค่ะเพราะว่าเหมือนมีสระว่ายน้ำธรรมชาติอยู่แล้วน้ำใสจัดเลย
แล้วนั้นลงไปทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ลงไปทำอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นสระว่ายน้ำจะบอกให้ว่าอยู่ข้างบนน่ะดีลงมาข้างล่างน่ะดีกว่าเอากลับหน้ากล้องมาให้เราด้วยเลย
เอาได้ที่พี่บอกว่าให้กลับหน้ากล้อง
ใช่
เอาไม่ใช่กลับไป
จะบอกว่าเดี๋ยวจะให้แฟนรายการลงไปเล่นน้ำด้วยวิวที่เห็นเกาะต่างๆเรารู้สึกเหมือนเราแบบมีอิสระที่นี่มากเลยก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าการเล่นน้ำที่นี่นั้นเป็นยังไงนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็ว่ายน้ำไปพร้อมๆกันเลยละกันอ่ะกระโดดนะคะ เห็นไหมน้ำใสจริง น็อตโตไม่ได้เล่นน้ำทะเลแบบนี้ค่ะในรอบหลายปีมาแล้วพี่พินก็คือดูแลโซเชียลมีเดียที่นี่บอกว่าเนี่ยนะพอตอนน้ำลดตอนที่โตมาถึงเห็นฝรั่งเขาดำดูปะการังน้ำตื้นหน้าบ้านเราเลยก็เลยอุ๊ยเห็นกันตรงนี้เลยเหรอคะเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นตรงนี้เลยแล้วพี่พินเอารูปมาให้ดูคือแบบมีหอยมือเสือมี ปะการังคือมันอุดมสมบูรณ์มากอะค่ะ เวลาน้ำลดเราก็จะได้อีกอย่างหนึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าเราเดินทางมาทับวารินเพื่อที่เอาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติและให้ธรรมชาติเยียวยา สิ่งที่ได้เห็นตรงพื้นตรงนี้นะ ตอนนี้มันมีน้ำแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อน้ำลดไปอะเหมือนกับเราแทนที่เราจะมองดูขึ้นท้องฟ้าแล้วเห็นนกใช่ไหมเราเหมือนแบบเรามามองดูหอยนู่นนี่นั่นอยู่ที่พื้นดินเหมือนแบบดาวที่อยู่บนฟ้ามาอยู่พื้นดินอะไร feeling อย่างนั้นอาจจะดูแบบเวอร์วังไปนิดนึงแต่ว่ามันไม่เวอร์หรอกเพราะจริงๆแล้วมันน่าตื่นเต้นมากกว่านั้นเนี่ยค่ะขนาดดูรูปยังแบบเฮ้ยมีอันนั้นปะการังแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้หาที่ไหนได้ง่ายๆ
เป็นไงฮะ
มื้อกลางวันครับ
ไปฮะกินข้าว
เขาเรียกนกแก๊กนกแก๊กปกติเราจะเห็นบินอยู่แบบนี้เลยเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วคือต้องรีบมา walk ก่อนเพราะว่าไม่งั้นหมดแล้วเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้รู้ว่าอาหารโอเคหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่แบบจะมีตลาดให้ไปเดินอะไรหากินอะไรอย่างนี้เนาะมันต้องอยู่ที่นี่คือติดเกาะของจริงถ้าเกาะเป็นอย่างนี้ก็ติดเถอะ ถ้าถามว่าการมาติดเกาะที่เกาะไหงเนี่ยนะคะคือเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องกินที่นี่แหละทีนี้อาหารเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วส่วนต้องบอกเลยว่าถ้าติดเกาะที่นี่เนี่ยสบายใจเรื่องปากเรื่องท้องไปได้เลยเพราะอาหารอร่อยมากอันนี้เรามีแกงส้มแบบทางใต้อะเนาะ มียำซีฟู้ดมีคะน้าผัดปลาเค็ม
ปลานี่คือทีเด็ดเลย
เขาชื่ออะไรนะปลาขมิ้นใช่ไหมคะใช่ไหมปลาขมิ้นนี่ไงเห็นปะปลาขมิ้นแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรหมึกผัดหมึกอะ อร่อยมากท่ามกลางที่จะบอกว่าความกับวิวสวยน้ำทะเลใสบรรยากาศความเป็นส่วนตัวตรงนี้บอกได้เลยว่าอ่ะผ่านไปอีกหนึ่งคุ้มค่าตื่นติดเกาะคืออาหารเยี่ยมยอดเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยไปดูว่าห้องพักจะเป็นยังไงอีกกิจกรรมรอบข้างเป็นไงอีกแล้วจะได้รู้กันว่าติดเกาะที่เกาะไหงคุ้มค่าตื่นหรือเปล่าขอกินก่อนนะ ถ้าใครที่แบบว่าอย่างที่บอกมาติดเกาะที่นี่ใช่ไหมเกาะไหงที่ทับวารินก็จะต้องมีแบบว่าเอาแล้วถ้าแบบสายคาเฟ่อยากจะกินเครื่องดื่มกาแฟจะเป็นยังไงบ้างก็น่าจะเป็นคาเฟ่หนึ่งที่น่าอิจฉาในบรรยากาศเหมือนกันเพราะว่าดูก็คือนั่งจิบกาแฟกัน นี่มองทะเลกันออกไปแบบนี้เลยชามะนาว สดชื่นฝุดๆเครื่องดื่มมีหมดจะเป็นโกโก้ชากาแฟทีมน็อตโตะเนี่ยสั่งมาทุกเมนูแล้วก็ อ่ะอันนั้นคือโกโก้ใช่ปะเป็นไงบ้างรสชาติเข้มข้นเลยเหรอดีใช่ปะอันนี้ชาไทยที่แบบ
เข้มข้น
ก็ดี นี่เราก็หลอดเป็นหลอดกระดาษด้วยทุกที่ที่เราไปในทริปติดเกาะเนี้ยก็จะเป็นที่แบบรักโลกด้วยเป็น green resort ฮะชิลมากเนอะเอาถามว่าเอาถ้าต้นสายคาเฟ่ว่าเอามาที่นี่มาติดเกาะยังไงก็นี่ไง
นั่งอยู่เนี่ยไม่อยากทำงานต่อแล้วนะ
คือมันชิลจริงคือพานจะหลับพานจะแบบแล้วปลาก็ว่ายอยู่ข้างหน้าตัวเล็กๆค่อยค่ะ
อยากนอนเล่นอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ
ชิลมากเราก็ไม่ควรจะชิลไปเกินไปตอนนี้ฟ้าฝั่งนั้นเปิดกำลังดีจะมี ดำน้ำที่แบบว่าเยี่ยมยอดแค่แบบก้มหน้าไปก็ได้เลย5 นาทีถึงเลยจากตรงนี้เป็นกิจกรรมถ้าใครมาทับวารินอ่ะเขาก็จะแนะนำให้ไปเราก็ต้องไปไหมมาติดเกาะที่นี่ก็อยากรู้ว่าติดให้มันสุดอยากจะได้รู้ว่า
หวานเฮียนะเข้า
มาเกาะไหงแล้วติดเกาะเป็นยังไงเด้อไปเหอะปลาเราปะฟ้ากำลังเปิดสวยเลย ติดเกาะไหงก็ต้องไปดำน้ำจากตรงนี้ประมาณ5 นาทีเองค่ะเห็นบอกว่าสวยงามแล้วเราก็คาดว่าเราจะได้ภาพมาอยู่ประมาณนึงแหละแล้วก็แก๊งของทัพวาลินก็มากับเราด้วยนะคะ มาชี้จุดด้วยตัวเองเลยว่าจุดไหนที่ดำน้ำเด็ดแล้วก็บนเรือเนี่ยนะคะก็จะมีทุกอย่างครบเลยโอเค เจอกันณจุดนั้นเลย ใกล้ที่พักเรามากอ่ะ ฟังเพลงนึงยังไม่จบเลยเฮ้ยเดี๋ยวพาไปดู
เหมือนตรงนี้ก็เหมือน เหมือนเลยเหมือนจริง
คือน่าจะเป็นแบบจุดที่ศักดิ์สิทธิ์นะสำหรับคนเรือใช่ไหมคะบางตีอันนี้คือเป็นแบบธรรมชาติที่ทำให้เหมือนกับตรงนี้เหมือนเป็นหินที่เป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม อันนั้นก็คนก็น่าจะแบบมาไหว้
ใช่ค่ะพวกชาวประมงเมื่อก่อนเขามาจอดเรือแถวนี้อะค่ะแล้วเขาก็บูชากราบไหว้
ใช่ไหมคะคนเรือ อ๋อเหรอ
ค่ะก็เขาจะมีผ้าสีอะค่ะเจ็ดสีก็คือพันตามตัวของอันใช่พันตามหินอะไรอย่างงี้ใช่
เหมือนขอให้แบบปลอดภัยแคล้วคลาดอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะตรงนี้ยังไม่มีใครได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
นอกจากว่านักท่องเที่ยวที่เป็นที่มาความรักที่เกาะไหงถึงจะได้มาประมาณนี้ค่ะ
น้ำสวยจัด
โอ้ยปลาเต็มเลย
เฮ้ยอะไรต้องตื่นเต้นกันขนาดนั้นนะ
ลงได้เลยค่ะ
จริงเหรอก็คือโดดตรงนี้เลยจริงป่ะฮะ
ลงหลังเรือค่ะ
อ๋อก็คือจุดดำแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ ไปกันเถอะค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกับ Make Awake คุ้มอะไรทางนู้นพิธีกรอยู่นู้น
นี่ชุดพร้อม1 2 3
ไปพี่ออกเรือเลยครับออกเรือเลยบ๊ายบาย
เจอปลาฝูงใหญ่แบบ มหาศาลคือแบบ ดันเอาออกหน่อย ดันเอาออกไป ดีปะการังดีมาก
ยังไม่ได้ถามเลย
จะให้ไปถามเรื่องข้าวมื้อเที่ยงไง ดีแต่ว่ามีน้ำขนาดมีตะกอนมีน้ำดูสี
พี่เขาบอกให้มาเอง
มาเองค่ะ
ตัวเองเลย
มาติดเกาะด้วยตัวเองเลยต้องตีความรวมอย่างนี้ว่าเรามาติดเกาะแล้วตรงนี้ห่างจากทับบาลินของเราเนี่ยเกาะไหงอ่ะคือประมาณ5 นาทีแล้วก็มาเจอนี้คือลองนึกภาพว่าอะไรให้เราไปทริปดำน้ำคือต้องนั่งไปไกลมากเหมือนกันนะ
อันนี้เอ้าถึงแล้วเหรอ แป๊บเดียว
เพลงยังไม่จบเลย3 นาที4 นาทีอะถึงแล้ว
เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าหินเข้คือมันจะมีจุดชมวิวข้างบน
มองมาแล้วเหมือนจระเข้เหรอ
แล้วก็มองใช่ค่ะมองลงมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อคือเราขึ้นนี่แล้วก็มองมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
มองลงมาใช่ค่ะ
โหนี่ ดูสื่อมวลชน โอ้
น่ารักชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้ก็ดีไหนดูซิน่ารักไหม น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยใช่
เนอะทำหน้าเหมือนตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกันนะคะ
ไปเกาะก็แล้ว ทีนี้ก็คงต้องอยากจะรู้ว่าห้องพักที่เราจะมาติดเกาะกันเป็นยังไง ที่นี่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่ออย่างที่บอกกันในเรื่องของการมาพักผ่อน relax อยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาแน่นอนถ้าอย่างนั้นเราก็ดูห้องกันดีกว่า ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น beachfront เลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบบาหลีบาหลีหน่อย ก็เป็นเตียงขนาด king size เอาจริงๆแล้วถ้าอากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะ อันนี้ชอบโซฟาตรงนี้นะ นอนได้มีกระจกที่อยู่ด้านข้างอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าทุกมิติแบบมองออกไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติข้างนอกนะคะ ข้างหลังนี่หัวเตียงตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ วางของบางคนทำงานแยกนะคะ ห้องน้ำ คือหมายถึงแบบเพื่ออะไรห้องสุขาฝั่งหนึ่ง แขวนเสื้อผ้าอะไรไปเสร็จแล้วก็มีตู้เซฟ ทีนี้ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งก็จะมีความแบบโปร่งแสงสวยจุง ธรรมชาติ เป็นหินมีกระจก จริงๆแล้วเรามีทั้งหมด9 type เลยนะ ตรงนี้จะเป็น beachfront ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นห้องด้านใน อันนี้ก็คือเรื่องราวของทับวาลิน เกาะไหงเนี่ยเขาไม่มีชุมชนแล้วเขาก็มีแต่ที่พัก ถือว่าถ้าใครต้องการพักผ่อนจริงๆ private มาก อยากจะมารับพลังบวก อยากจะมานั่งมองธรรมชาติ แล้วก็มีมิตรภาพที่น่ารักน่ารัก แนะนำให้มาที่เกาะไหง ตอนนี้หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าราคามาติดเกาะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะตอนนี้ห้องนี้เนี่ย beachfront เนี่ย 4,800 นี่ก็คือว่ารวมอาหารทุกมื้อ 3 มื้อนะคะ ถ้ามาก็คือมาคู่ใช่ไหมคะ ราคา 4,800 รวมอาหาร 3 มื้อสำหรับ 2 คน อันนี้คือห้องนี้คือ beachfront นะคะ แล้วก็ห้องด้านในการได้วิว 3,500 ซึ่งก็คือเช่นเดียวกัน ก็คือว่าสำหรับ 2 คน แล้วก็รวมอาหาร 3 มื้อเหมือนกัน แล้วก็จะมี Family Room Family นี่คือระบุว่าประมาณ 4 คนใช่ไหมคะ คุ้มมาก มาเป็นครอบครัว 5,800 อาหาร 3 มื้อ เยี่ยมยอด เพราะทุกคนก็มา take view นี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่น็อตโตะเป็น ไม่รวมเรือ ปกติเรือนี่ก็คือราคาเบาๆ ปกติจะเป็นเรือเหมือนคล้ายๆ หางยาวใช่ไหมคะ 1,500 บาทเหมาลำ แล้วถ้าจอยเป็นเที่ยวโดยสารไหมคะ
อยู่ที่ประมาณหัวละ 350 บาท
ชิวๆ ให้ข้อมูลมาติดเกาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากมาติดเกาะแบบน็อตโตะที่นี่เกาะไหง happy รักที่นี่มากเลยเกาะไหงทับวารินมากัน เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เกาะลันตา ฟ้าออกครึ้มๆจริงๆ อยากจะหาจุดแบบพระอาทิตย์สวยๆ จริงๆ ตั้งใจไว้แบบนั้น I love you บ๊ายบายค่ะ ขึ้นไปเถอะคุยกันใน IG ค่ะ คุยกันในไลน์คุยกันในไลน์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวยมากเลยแล้วต่อก็ข้ามฟากกลับมาจากเกาะไหงมาถึงเกาะลันตาแล้วค่ะ เป็นระหว่างทางที่กำลังจะกลับเข้าไปที่ทางฝั่งอ่าวนางค่ะ แล้วก็สิ่งที่เห็นคืออย่างนี้ สวยมาก